สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาอ่านหนังสือเรียนเล่มนี้ค่ะ หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่บทที่ 4 เรื่องฝนตกแดดออก แล้วมาอ่านตามคุณครูนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิมาฟัง บทอาขยานบทหลัก เรื่องฝนตกแดดออก ผู้แต่งฐปณีย์ นาครทรรพ นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ เรามาฝึกอ่านบทอาขยานฝนตกแดดออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ จากที่คุณครูอ่านไปนะคะ เป็นการอ่านแบบร้อยแก้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆ ไปฟังคลิปเสียงบทอาขยานฝนตกแดดออก เป็นทำนองเสนาะกันค่ะ ไปฟังกันค่ะเด็กๆ แล้วก็ฝึกท่องไปด้วยนะคะ
บทอาขยานบทหลัก ระดับชั้นประถมศึกษา ฝนตกแดดออก ฐปณีย์ นาครทรรพ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ที่มาของเรื่อง เป็นบทประพันธ์ในหนังสือที่ระลึกในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ประจำปี 2516 ฉันทลักษณ์ วิชชุมมาลาฉันท์ แต่บางวรรคมี 5 คำ คุณค่า ใช้ฉันทลักษณ์ที่ง่ายเหมาะสำหรับเด็ก ให้คติเรื่องความมีน้ำใจ และการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เรามาฝึกอ่านต่อกันเลยค่ะเด็กๆ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านบทที่ 4 เรื่องฝนตกแดดออกจบแล้ว วันนี้คุณครูก็มีภาระงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เราไปดูภาระงานของวันนี้กันเลยค่ะ ภาระงานวันนี้ให้นักเรียนฝึกท่องบทอาขยานฝนตกแดดออก ให้นักเรียนฝึกท่องเป็นร้อยแก้วนะคะ ไม่ต้องฝึกท่องเป็นทำนองเสนาะ เพราะทำนองเสนาะอาจจะยากเกินไปสำหรับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนฝึกท่องจนคล่องแล้ว ให้นักเรียนท่องโดยการอัดคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์ห้องเรียน ตรงนี้นะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอขณะที่นักเรียนฝึกท่องบทอาขยานฝนตกแดดออก ส่งมาทางไลน์ห้องเรียน หรือส่งคุณครูประจำวิชาภาษาไทยนะคะ ตรงนี้คุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะเด็กๆ ให้เด็กฝึกท่องจนชำนาญนะคะ แล้วจึงจะอัดคลิปวิดีโอนะคะ เพราะคุณครูจะมีคะแนนให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกให้เก่งๆก่อนแล้วค่อยอัดคลิปนะคะ หากวันนี้ยังฝึกไม่เก่ง ไม่คล่อง อาจจะส่งคลิปเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ